สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งมากๆค่ะ ในสองที่ที่แบบว่าต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมีทั้งเรื่องสัตว์ป่าในทุ่งหญ้าสะวันนาแอฟริกา แล้วก็เรื่องพืชพันธุ์ที่พิเศษมากๆบนเกาะคิวบาค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับสองระบบนิเวศที่ต่างกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาสร้างกลยุทธ์การอยู่รอดที่มันไม่ธรรมดาในแต่ละที่ได้ยังไง เริ่มที่สวานาก่อนเลยนะคะ ภาพจำคือทุ่งหญ้ากว้างๆ มีต้นไม้ประปราย แต่ที่ข้อมูลเน้นมากๆเนี่ยคือฤดูแล้งกับฤดูฝนที่มันต่างกันชัดเจน อันนี้มันส่งผลยังไงกับสัตว์ที่นั่นบ้างคะ
ครับ คือส่งผลมหาศาลเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรที่ไม่แน่นอน ทั้งน้ำทั้งอาหาร ยิ่งช่วงหน้าแล้งยาวๆ นี่คือแรงกดดันหลักเลย ที่ทำให้สัตว์ต้องปรับตัว ต้องมีกลยุทธ์เฉพาะตัวจริง ๆ ครับ
อย่างในข้อมูลพูดถึงสัตว์นักล่าอย่างเสือชีต้าที่เร็วมากๆ กับสิงโตที่ล่าเป็นฝูง มันเกี่ยวกับการปรับตัวตามฤดูกาลนี้ยังไงบ้างคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ ชีตาเนี่ยใช้ความเร็วสูงสุดคือ เร่งได้ถึงเกือบเกือบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในไม่กี่วินาทีเองนะ เพื่อฉวยโอกาสล่าเหยื่ออย่างพวกละมัง ซึ่งมันอาจจะเหมาะกับที่โล่งๆ หรือช่วงที่เหยื่ออาจจะอ่อนแอลงในหน้าแล้ง
อือหือ เร็วมาก
ครับ ส่วนสิงโตเนี่ยเขาปรับตัวโดยใช้การล่าเป็นฝูง คือร่วมมือกัน ซึ่งมันก็เพิ่มโอกาสจับเหยื่อใหญ่ ๆ ได้ แล้วก็ที่น่าสนใจคือเขาพักผ่อนเยอะมากนะครับ วันละเกือบ 20 ชั่วโมง อาจจะเพื่อเก็บแรงไว้
โห เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ การร่วมมือกันนี้ก็ช่วยให้รับมือกับจำนวนเหยื่อที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูได้ดีขึ้นด้วย
แล้วการอพยพครั้งใหญ่ของพวกวิลโดบีสกับม้าลายล่ะคะ ที่แบบรวมกันเป็นฝูงใหญ่มากๆ เป็นแสนๆตัว อันนี้ก็คือตอบสนองต่อฤดูกาลโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นการปรับตัวเชิงพฤติกรรมที่ชัดเจนมาก คือต้องเคลื่อนที่ตามหาหญ้าตามหาน้ำ เป็นไปตามจังหวะของฤดูฝนเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลต่อพวกนักล่าอย่างสิงโตที่อาจจะต้องตามฝูงไปด้วย หรือปรับกลยุทธ์ไป
ค่ะ
การหาให้พอในหน้าแล้งเนี่ยคือท้าทายสุดๆเลยครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ
อ้อแล้วก็มีอีกกลุ่มที่คนมักจะลืมไป แต่สำคัญมากคือพวกแมลงอย่างปลวกครับ
ปลวกเหรอคะ น่าสนใจค่ะ ข้อมูลบอกว่าสำคัญต่อระบบนิเวศมาก
ใช่ครับ ปลวกนี่ช่วยย่อยสลายพวกซากพืชแห้งๆ ในหน้าแล้ง คืนสารอาหารลงดิน แล้วจอมปลวกของมันเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนบ้านเล็กๆ ให้สัตว์อื่นได้อาศัย เพิ่มความซับซ้อนให้ทุ่งหญ้าเรียบๆด้วยครับ ทั้งหมดนี่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ขับเคลื่อนด้วยฤดูกาลเลย
อ๋อ พอเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าในสวรรณาเนี่ย การปรับตัวคือการสู้กับความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลเป็นหลักเลย ทีนี้ลองเปลี่ยนไปดูอีกโลกหนึ่งที่เรามีข้อมูลนะคะ คือเกาะคิวบา ซึ่งการปรับตัวน่าจะมาจากแรงกดดันคนละแบบกันเลย
ใช่ครับ ที่คิวบานี่ปัจจัยหลักคือการแยกตัวโดดเดี่ยวทางภูมิศาสตร์เป็นเวลานานมากๆครับ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่าชีวภูมิศาสตร์เกาะ หรือ Island Biogeography การที่เกาะมันถูกตัดขาดจากแผ่นดินใหญ่เป็นล้านๆปีเนี่ย มันเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตที่นั่น ค่อยๆ พัฒนาไปในทางของตัวเอง
ผลก็คือความเฉพาะถิ่นที่สูงมากๆเลยใช่ไหมคะ ข้อมูลบอกว่าคิวบามีพืชตั้ง 7,000 กว่าชนิด แล้วเกินครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ประมาณ 53%เป็นพืชเฉพาะถิ่น คือหาที่อื่นในโลกไม่ได้เลย ทำไมการแยกตัวมันถึงสร้างความหลากหลายได้ขนาดนี้ล่ะคะ
ครับ คือพอสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรก ๆ ไปถึงเกาะได้ ไม่ว่าจะลอยตามน้ำมากับท่อนไม้ หรือนกพากินผลไม้แล้วเมล็ดติดไป หรืออาจจะพายุพัดพาไป พอไปถึงแล้วเนี่ย มันเหมือนเจอสภาพแวดล้อมใหม่ แล้วก็อาจจะไม่มีคู่แข่งหรือผู้ล่าเหมือนบนแผ่นดินใหญ่
อ๋อ ค่ะ
พอเวลาผ่านไปนานๆเข้า การคัดเลือกโดยธรรมชาติก็จะค่อยๆทำให้เกิดลักษณะใหม่ๆ ที่เหมาะกับสภาพบนเกาะ จนมันต่างจากบรรพบุรุษบนแผ่นดินใหญ่ กลายเป็นชนิดพันธุ์ใหม่ไปเลยครับ บวกกับบนเกาะเองก็อาจจะมีสภาพแวดล้อมย่อยๆ ที่ต่างกันไปอีก ก็ยิ่งส่งเสริมให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น
แล้วข้อมูลยังพูดถึงว่าอาจจะเคยมีสะพานแผ่นดินเชื่อมด้วย
ครับ อันนั้นก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่ง ที่อาจจะอธิบายว่าสิ่งมีชีวิตบางกลุ่มไปถึงได้ยังไงในยุคแรกๆ แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความเฉพาะถิ่นสูงขนาดนี้ ก็คือการแยกตัวอยู่นานๆนี่แหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ความพิเศษแบบนี้มันก็มักจะมาพร้อมกับความเปราะบาง
ค่ะ
แหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นถึงภัยคุกคามเหมือนกัน ทั้งการตัดไม้ทำลายป่าในอดีต หรือพวกชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานเข้าไป และก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งพวกนี้กระทบระบบนิเวศเกาะที่มันเฉพาะตัวแบบนี้ได้รุนแรงมากครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราดูข้อมูลทั้งสองชุดนี้มา เราเห็นภาพการปรับตัวที่น่าทึ่งมากๆ 2 แบบเลย ในสวรรณาคือการปรับตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายของฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่วนที่คิวบา มันคือผลลัพธ์จากการแยกตัวโดดเดี่ยวเป็นเวลานาน จนสร้างความหลากหลายทางชีวภาพที่มีเอกลักษณ์มากๆขึ้นมา
ครับ การทำความเข้าใจกลไกที่ต่างกันนี้สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องการอนุรักษ์ ทั้งในระบบนิเวศที่กว้างใหญ่แต่ก็เปลี่ยนแปลงตลอดแบบสวรรณาหรือระบบนิเวศที่เปราะบางเพราะความพิเศษจากการแยกตัวอย่างคิวบา บทเรียนจากธรรมชาติพวกนี้อาจจะช่วยนำทางเราได้ครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ถ้าการแยกตัวทางภูมิศาสตร์มันขับเคลื่อนวิวัฒนาการที่ไม่เหมือนใครในคิวบาได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้นะคะว่า แล้วการปรับตัวแบบไหนที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นอยู่กำลังค่อยๆเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เป็นเหมือนเกาะอื่น ๆ บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเกาะจริง ๆ หรือแม้แต่เกาะเมืองที่พวกเราสร้างขึ้นและอาศัยอยู่กันทุกวันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ FC ฝั่งลาวด้วยนะครับ